ไอเดียโพสท่าง่ายๆสำหรับคนตัวเล็กมาโพสท่าเท่ๆกับชุดกางเกงกันค่ะ ยืดเส้นเตรียมให้ดีนะคะคลิปนี้แพรเอาเทคนิคมาฝากค่ะไปดูกันเลยท่าแรกท่านี้ดูผ่านๆเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าใช้การทิ้งน้ำหนักกับการทิ้งสะโพกเยอะมากค่ะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการหันประมาณ สี่สิบห้า องศาหากล้องนะคะ ยืนกางขา เสร็จแล้วทิ้งน้ำหนักไปที่ขาที่อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็ทิ้งสะโพกไปทางเดียวกันเล็กน้อย เราจะย่อขาด้านหลังเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยให้เราเอนตัวได้เยอะขึ้น แล้วท่าก็จะดูเท่ขึ้นด้วย ท่อนบนทำท่าอะไรก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าเปิดตัวหากล้องนะคะทิปเวลาโพสท่านี้ก็คือ ให้เราหันด้านข้างของเท้าหากล้องค่ะ จะดูเท่กว่าการหันปลายเท้าเข้าหากล้องนะคะ ท่าที่สองมันคือท่าต่อมาจากท่าเมื่อกี้เลยนะคะ ให้เราย่อขาด้านหลังเพิ่มขึ้นอีก จะเป็นการทำให้ท่าเราชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มความเท่ให้มากขึ้นด้วยสำหรับรูปนี้นะคะแพลแอนตัวเพิ่มขึ้นนิดนึงด้วยค่ะ โครงหรือว่า outline ของท่าเราก็จะชัดขึ้นนะคะ ท่าสุดท้ายเราจะมานั่งยองให้ดูเท่กันค่ะ ท่านี้เราก็ทำต่อจากท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ก็คือเริ่มต้นด้วยการทิ้งน้ำหนักไปที่ขาที่อยู่ด้านหลัง หันด้านข้างเท้าหากล้อง เสร็จแล้วก็ย่อตัวลงมาค่ะสำหรับท่านี้นะคะ การทิ้งน้ำหนักสำคัญมากเลย ถ้าเราทิ้งน้ำหนักออกมาตรงกลางตรงๆเนี่ยก็จะเหมือนท่าเรานั่งยองๆปกติเลยค่ะ แต่ถ้าเราทิ้งไปที่ขาด้านหลังนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นท่านี้เลยรอบหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย